คือจริงๆพี่เป็นไม่มีใครทราบว่าพี่เป็นอะไรตั้งแต่แรกเกิดแขนพี่อะค่ะงอ
อ่า ครับ ครับอ่า อ๋อโอเค
ค่ะ พองอถึงออกกำลังกายเยอะแบบเพื่อนไม่ได้
ครับ อ่า
คือจากมือขวาก็เปลี่ยนมาเป็นมือซ้าย แต่มันมีอาการจริงๆตอนอายุ 35 ที่เหมือนกับว่าพี่ขับรถเยอะ
ครับ อ่าโอเค
ด้วยเราทำงานสนุกกับการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าอ่า
ก็เลยชาครึ่งตัว
โอ้โอเค
ค่ะแต่พอชาพอไปนวดนะคะก็หาย
ครับครับ โอเคอ่า
ก็คิดว่า
อ่า
น่าจะต้องแบบรักษาทางกายภาพควบคู่กับแผนปัจจุบัน
อ่าแล้วปัจจุบันยังอ๋อผ่าตัดแล้ว
แล้วพี่ผ่าตัดแล้ว ค่ะมีการเลาะผังผืด
อืม
แล้วพอส่องกล้องอะค่ะ คุณหมอก็บอกเองว่าเลาะผังผืดไม่ได้เยอะนะเพราะผังผืดมันติดไปกับกล้ามเนื้อ
อืม
แต่พี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่รู้สึกว่าเคลื่อนไหวได้ดีกว่าเดิม
อืม
แต่ถ้านวดอะจะนวดบ่อยแล้วก็จะทำกายภาพค่ะ
ครับ โอเค โอเค
แต่สิ่งที่
ครับ
มันคาอีกเรื่องหนึ่งคือตรงเนี้ยทำไปแล้วแต่ตรงเนี้ย
ครับ อ่า อ่า
พอเป็นคนที่ออกกำลังกายตลอด
อ่าอ่าครับครับ
แต่มันก็จะแข็งตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะก็คือตรงเนี้ยค่ะ
โอเค อ๋อ เดี๋ยวผมดูให้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ออกแผนปัจจุบันเหมือนเพื่อนพี่บอกว่า ตรงนี้ไม่น่าจะทำอะไรได้แล้ว
เออ
เพราะว่ามัน
เออ
เหมือนกับว่ามันเยอะมาก มันเส้นประสาทหรือว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าโอเคได้ครับ
ค่ะ
รู้สึกเลือดโฟลว์ขึ้น
ใช่ใช่รู้สึกมันมีการ
โล่งขึ้นไหมโล่งขึ้นไหม
เนี่ย รู้ว่ามันโฟขึ้นรู้ว่ามันมีการเคลื่อนไหวอะค่ะ
ครับ ครับจากเมื่อกี้ไอ้ที่เรารู้สึกไอ้ตรงหลังแขนแต่ตอนนี้ไม่รู้สึกแล้วเนาะโอเค
ตรงนี้ไม่ละ ไม่รู้สึกแยกชั้นละรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อเดียวกัน
โอเค โอเคเนื้อเดียวกันแล้วก็เบาเบาเบาขึ้นกว่าเดิมเนาะ
ค่ะ เบาขึ้นใช่ค่ะ
ลองยกแขนสิ
คือว่าเบาขึ้น
เบาขึ้นไหม
นะ ใช่ค่ะถามว่ากับครั้งแรกอะนะคะ
อ่าอ่าไงดีขึ้นเหรอครับ
เตียค่ะ คือปกติอะจะได้แค่นี้ค่ะ
ครับเออโอเคโอเคตอนนี้ไปได้เนาะ
จะอย่างนี้ไม่ได้ ค่ะแต่พอ แขนซ้ายเจ็บเราก็เลยเออทำไมมันได้
เอาได้ <laughs> ตั้งแต่อาทิตย์แรกใช่ไหมดีเลยดีเลย
อย่างเงี้ยมันได้มันได้มันได้ ใช่ตั้งแต่ที่แรกแต่ก็คืออย่างที่หมอบอกมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่ที่
เออครับ
เรียกว่าอะไรนะมันก็
เออ
อ่ะสองแขน
เออ
ก็โอเคมันคล่องขึ้นนะคะคล่อง
โอเค คล่องขึ้นเนาะ
อ๋อเบาขึ้นค่ะ
เบาขึ้นเนาะเออที่มันลังเนาะ
ค่ะเบาขึ้นค่ะ ใช่
มีแรงขึ้นไหมครับ
ค่ะ
อิสระขึ้นไหมแขน
รู้สึก รู้สึก
ครับ
ค่ะเลือดไหลเวียนขึ้นนะคะ
เลือดไหลเวียนขึ้นเนาะเออดีเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างเงี้ยอ่ะเบา
เบา
เบาขึ้น
เย่
แต่ก่อนมันมาติดตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เจออยู่ครับแต่ตอนนี้โล่งแล้วยัง
ตอนนี้โล่งๆแปลกๆโล่งๆแปลกๆใช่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 เพราะ
โล่งโล่งโล่ง โล่งไม่เคยโล่งใช่ไหมมันไม่เคยโล่งเนาะ
มันไม่เคยรู้สึกแบบนี้ไงก็เลยรู้สึกแปลก
เออคือมันจะมีแรงแล้วมันจะอิสระใช่ไหมแต่ทุกทีมันจะล็อกล็อกใช่ไหม
ๆค่ะ ใช่รู้สึกว่ามันจะ
เออ
อันนี้เบาทั้งตัวเลย
เบาละดีเลย
เบาเบาเบา
ดีเลยครับโอเค พอทำไป2 ครั้ง
สองครั้งค่ะ
มันเป็นไงมั่งครับ
ค่ะครั้งที่สองเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าการเคลื่อนไหวของแขนขวาค่ะเพิ่มขึ้นแล้วก็
อ่า ครับ อืมอืมโอเค
มีน้องที่สังเกตเราเดินเนี่ยมันมีปีกไก่ขึ้นมาซึ่งเมื่อก่อนก็คือจะแบนราบไปเลย
ครับ อ่า ฟูฟูขึ้นมาเนาะ
ค่ะฟูฟูขึ้นมาค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นปัญหาเรื้อรังมาหลายปีแล้วใช่ไหมครับของเรา
ตั้งแต่แรกเกิด
ตั้งแต่แรกเกิดเลยเนาะโอเค
แต่แรกเกิดใช่ค่ะก็คือเหมือนไหล่ขวาก็จะตกแล้วก็จะไม่มีปีกไก่
โอเค อ่าโอเคแล้ว
ค่ะแต่เริ่มแค่เหมือนกับว่า
ครับ
เริ่มมีขึ้นมาแบบขึ้นมานิดนึง
อืมโอเค
เริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วไอ้แขนที่มันงอนี่มันอิสระขึ้นไหม
แต่ ขึ้นอิสระขึ้นค่ะแต่คือถามว่าความงอเนี่ยคือมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึง
เบาขึ้นเนาะ อืม โอเค
ใช่ค่ะแต่การ
แต่เรารู้สึกเบาขึ้นใช่ไหม
เบาขึ้นเบาขึ้นโดยที่
เบาขึ้น
คือถามว่า
ครับ
เบาเบาขึ้นเยอะเลยถ้า
อ๋อ
ความเบานะคะ
อ่าอ่าโอเคดีเลยครับ
เบาขึ้นเยอะ แต่ก็พอดีว่าแขนซ้ายอักเสบเพราะเกิดจากการเล่นกีฬาเลยพอมาใช้แขนขวา
อ่า โอเค ครับ ครับ
รู้สึกมันเคลื่อนไหว
อ่า
จากสิ่งที่เรา
ครับ
รู้สึกว่าเราไม่น่าจะทำได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าครับได้
ก็กลายว่าเอ้าแขนขวาทำได้เยอะขึ้น
เออดีเลยครับ
แต่ ไม่ว่าจะยังไงแล้วอะค่ะอยากจะรักษาให้ดีอย่างต่อเนื่องเพราะก็คือ
อืม โอ้ดีเลยครับ
ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วถ้าเราไม่รักษาแล้วจะเป็นอะไร
อืม ครับ อืมมันจะยึดไปเรื่อยๆเลยครับ
อ่า ค่ะเนี่ยค่ะคือ
มันก็จะยึดไปเรื่อยๆ
เราก็เลยไม่
แล้วหลังเราก็
ค่ะ
เคลื่อนไหวอิสระขึ้นใช่ไหม
อ่ะ นี่ก็คือแปลกตรงที่ว่า
อืม
คือโดยปกติอะค่ะ
ครับ
ถ้าพี่ขับรถเยอะขนาดนี้
อืมอืมอืม
พี่จะต้องมีความรู้สึกว่าตึงรั้ง
โอเค อ่าอ่า
แต่ตอนนี้อะมันฟื้นตัวเร็ว
ครับ อ่า
มันตึงรั้งเหมือนกัน
อ่า
แต่มันไม่ค้างนานนะคะ
เออไม่มันไม่เออ
มัน สมมติเราตึงรั้งแบบเนี้ย2-3 วันอะไรเงี้ยแต่เนี้ย
ครับอืมอืม มัน
แค่วัน
recovery เร็วขึ้นเนาะ
ขึ้นใช่ใช่ใช่ค่ะค่ะ
เอ๊ะดีเลย แรกคือรู้ที่นี่จากเพื่อนเหรอครับเพื่อนที่ไหนแนะนำมาครับ
อย่างเพื่อนค่ะ น้องที่ออสเตรเลียแนะนำมา
ออสเตรเลียเขาเคยมารักษาแล้ว
ค่ะ เคยมารักษาแล้วก็น้องเขาก็จะโพสต์ว่าคือรักษามาทั่วประเทศแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็ดีขึ้นเนาะ อ่า อ่าโอเค
แล้วก็มาหายกับคุณหมอเต้อย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยตามมาไหม
เบาๆไม่มี
ขาเนาะ
ไม่
ทุกทีมันจะตึงๆใช่ไหมเริ่มตึงๆเนาะ
ใช่ เริ่มเหมือนปวดอะเหมือน
อ่า อ่ามันติดที่ตรงไหนตอนแรก
ตอนแรกก็คือประมาณอย่างเงี้ยความรู้สึกว่า
ตึงๆอ่าโอเค ครับ
ทำไมมันไม่ smooth อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วตอน
อ่าตอนโล่งแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ
นี้โล่งไหม โล่งแล้วเนาะ แล้วตรงหลังล่างเบาขึ้นไหมครับ
เบาขึ้น
หลังล่างเบาขึ้นเนาะ
หลังล่างเบาขึ้น
อ่ะไหนลอง
หลังล่างแทบไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึก
อ่าโอเคอ่ะแล้วทีนี้ลองดูแขนสิที่เราทำไปสบายขึ้นไหมแขนนิดนึงเนาะ
แต่ที่ แต่เนี้ย คือเบาขึ้นเยอะค่ะ
อ่า โอเค
อ่า
บ่าได้ไหมบ่า
หนูว่าก็คือยกมือไม่ต้องใช้แรงเยอะอย่างเงี้ยค่ะมีความรู้สึกนะ
อืม โอเค โอเค
อ่า
เออโอเคอ่ะ
คือว่าเบาเบาเบากว่าครั้งแรกเยอะเลยค่ะมันรู้สึก
อืม เออเบากว่าครั้งแรกเยอะเลยเนาะเคลียร์
มันรู้สึกเพราะว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอะไม่ได้รู้สึกแบบนี้
อืม ครับ ครับ อ่าโอเค
อ่า ครั้งที่หนึ่งอ่ะไม่เจ็บครั้งที่สองอ่ะคือเจ็บ
อ่าครับ อ่าโอเค
รู้สึกว่าเจ็บแต่ครั้งเนี้ยรู้สึกโล่ง
รู้สึกโล่งพอทำเสร็จโล่งเนาะ
ใช่มันรู้สึกว่าใช่มันรู้สึกมันคลายล็อกแบบนะคะ
อ่าใช่ใช่วันนี้ทำได้เยอะมากเลยครับ
คือเหมือนรู้ว่า
แล้วลง
มันคลายค่ะ
ตรงจุดหมดเลยครับอืม
อ่า แล้วก็แบบเฮ้ยทำไมมันรู้สึกเบาคือมันเรารู้สึกได้อ่าซึ่งครั้งที่สองอ่ะคือรู้สึกเจ็บไปหมดเจ็บเจ็บเจ็บแต่เนี่ย
<laughs> เออใช่ใช่ เออใช่
เจ็บและเบาอะค่ะเจ็บแล้วก็โล่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า กี่เปอร์เซ็นต์ละรู้สึกได้กี่เปอร์เซ็นต์
เออ น่าจะเกือบ60แล้วค่ะค่ะคือ
60 สุดยอด ดีแล้วครับ <laughs> ใช่ใช่
แล้ว อยากพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วว่าเออความรู้สึกที่มันดี คือเหมือนปกติเราต้องเปรียบเทียบแขนซ้ายอย่างเงี้ย
เออ เออใช่ใช่
ความโล่งอ่ะใกล้เคียงกันเลย
ใกล้เคียงกันใช่
ใกล้เคียงกันเลยค่ะ
วันนี้ผม
แต่แค่เหมือนกับว่าอย่างที่บอกว่าถ้าความรู้สึกเนี้ยมันต้องเปรียบเทียบกันอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่แค่
เออ ครับใช่ใช่ อ่า
ว่าแขนขวาเนี่ยค่ะมันก็คืองอ
อืมอืม เนี่ย
เนี่ยมัน
คือมันก็คลายมันดูคลายครับ
คลายใช่ใช่ มันไม่ใช่แบบว่าลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่ใช่มันดูคลายมันไม่ยึดมากอืมสบายสบาย
มันก็รู้สึกว่าเออมันดูผ่อน ค่ะมันดูผ่อนคลายใช่ค่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้แบบคือรู้สึก
ดีใจด้วยครับ
เหมือนที่คุณหมอตั้งคำถามว่าพี่รู้สึกไหมครั้งแรกพี่ว่าพี่ไม่รู้สึกนะเออมันจะอารมณ์มันจะต่างกันแต่ตอนเนี้ยรู้สึกเลยค่ะรู้สึกแล้วก็มีการเคลื่อนไหว
<laughs> เออใช่ ใช่ใช่ ดีเลยครับ
ที่แบบว่า
เออ
การที่แบบว่าเลือดไหลเวียนอะนะคะแต่
อ่ารู้สึกครับ
อย่างที่มันไม่ได้พุ่งเหมือนครั้งที่สองครั้งที่สองอะมันจะพุ่งแต่ครั้งเนี้ยเหมือนมันโฟล์
อ่าอ่า ครับ สบายสบาย
มันโฟล์ปกติอะมันเหมือน
สบายสบาย
โฟล์ของเขาเองอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่เพราะวันเนี้ยมันเหลือติดอยู่ระดับหนึ่งแต่พอเราเคลียร์เสร็จมันก็น่าจะดีขึ้นเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวก็มาอีก2 ครั้งเนาะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สู้ๆครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ